เกมเปิดของหนูเลย หนูไม่ได้ไปเล่นพนานเพราะหนูไม่เคยเล่นเลย หนูเคยเล่นแต่หนูก็เล่นไปมือถือผมมือถือมันเล่นยากไม่ยากไปไหนไม่รู้ วอเซอร์นี่ขอยิงเลย ก็ถ้าคิดเสียงปืนมันดังนะคือดีเกมมันเสียงปืนดัง เร็วเร็ว No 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 Are you way Yes are you way Oh are you there yes Are you not the way สัต มีควันกล้าหาอยู่ใจ ซุป แล้วดูก็ฆ่ามันเองตุ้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 งเฮ้ย ตรงนั้นมีคนอยู่แล้วก็ยิงมันให้ได้ซอมบี้ทำไมมาเยอะมันโก้คันเลยเนี่ย ต้องเราไปให้นอนให้ได้นะไม่อย่างนั้นหนูตายแน่ ว้าวขอร้องเถอะฉัน มีตังค์พอไหม ฉันมีตังค์ไม่พอที่จะซื้ออันนี้โอ้เสียระบัดด้วย โอ้ยขอโทษ ก็ต้องจะ500 บาทแล้วเนี่ย มันไม่มีปืนที่ดีฝันนี้ไหม โอ้เสียระบัด ปืนยิงเสือกนี่นะจะก็ใช้ได้ไง เดี๋ยวว่าแล้วหนูก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มานาน แล้วก็เราก็ไปทางนู้นด้วยนะไม่อย่างนั้นจะ What the going on โอ้ยแล้วซอมบี้มาหาหนู ทำไมมาตัวซอมบี้มันใส่เกเรเนี่ยซอมบี้ใส่เกเรเหรอ คิดว่าตัวเองเป็นซอมบี้ไก่เกเรแล้วไง เพื่อนเดียวระวังซอมบี้ ฆ่าหนูช่วยด้วย ซอมบี้มันกำลังฆ่าหนู มาแล้ว Another day I saw another day I saw another way I saw another ใครล่ะซอมบี้มันขึ้นมาเนี่ยฉันก็ไม่รู้นะอยู่ๆซอมบี้มันก็เด้งขึ้นมาเองอ่ะ เฮ้ยซอมบี้ก็จะเราตึกตาย ซอมบี้อะไรทั้งโสดเนี่ย ซอมบี้มันเข้าแล้ว ตายซะ ซอมบี้แกก็ฆ่าฉันไม่ได้เพราะฉันไม่มีเพื่อนอยู่ โอ้ทำไมมีนางก่อนที่กระโดดตึกตายเลยเนี่ย Thank you เพื่อน อุ้ยเพื่อนตายเลยเหรอ โอ้ย เฮ้ยเพื่อนอย่านอนกาตัวตาย เราเคยเล่นเกมนี้แล้วไงนอนกาแล้วตาย ว่าแล้วเพื่อนกันตาย เกมนี้เปลี่ยนเสมียนจริงมากเลย โอเครอดไปด้วย ทำไมหนูต้องใส่ชุดนักเรียนเนี่ย นี่โรงเรียนอะไรกันเนี่ยสมัยนี้ยังใส่ชุดโรงเรียนอยู่เลย แต่ไหนรอดอะ เปลี่ยนตัวตลอดตาย เอาเพื่อนขึ้นมาแล้วเหรอโหล่ามันเป็นรางเลย เกิดอะไรขึ้นเพื่อนอ๋อเพื่อนนอนล่าอะไร เฮ้ยยังไม่อย่าเพิ่งไป โอ้ยมันมาสองตัวเลยเหรอ เดี๋ยวนั้นหนูยังรอดอยู่เอ้าว้าวว้าวแบบ จะเปลี่ยนไง เฮ้ยทำไมมันล่าหนูเนี่ยโอ้โหแย่แล้ว มันมาหนูสามตัวแล้วคราวนี้อยากสองตัวเออเจ้า ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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 ทำไมมาเป็นล้างเครื่องเลยเนี่ย อีลัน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 ตุ้ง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  ไปไกลไปไกลซอมบี้ซัก เฮ้ยล่าซอมบี้เสร็จก็หลอดหน้าซอมบี้เลย ซอมบี้มันฆ่าเราไม่ได้โอเค ลุยเสียเล็กแล้วเนี่ย ว้าว ว้าวได้ตังค์เยอะเลย ซอมบี้แกอย่ามาฆ่าฉันนะฉันก็ฆ่าแก What the ทำไมเสียฉัน What the นี่ลูกนี่ลูกบ้านอยู่ ที่แถวนี้ให้สุกซ่อนด้วย เออยืนอดีเย้ยหาซึ่งหน่อย ซอมบี้แกยังเข้าโรงเรียนได้อยู่แล้วแกเข้าห้องน้ำทำไมเนี่ย เซฟสวัสดี นี่ละ เรายังรอดอยู่ใช่ไหม <gasps> เดือด It's not the honest เอาหายไปกี่คนเลยเตือน What the โอ้เย่แล้วพนักค่ะ ทำไมข้างล่างมันขึ้นมาข้างบนเนี่ยโอ้เย่แล้ว ไอ้หนูล่ามันขึ้นมาเองโอ้ขอโทษทีพี่จัง โอ้เย่แล้ว ฉันยังรอดแต่ก่อนนี้หนูก่อนไม่รอดแล้วก่อนนี้หนูนอนคู่ซอมบี้มันร้องกระตาเลย ฮะพี่จ้า เขารอดพี่ สีสุดตะเกียบเสียใจ หนูได้เห็นเพื่อนกลางครั้งแรกเลยโอ้ยซอมบี้ มันเข้าซอก